ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูคำสันธานนะคะเอ้ยไม่ใช่สิขออภัยคำสรรพนามลูก คำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคืออะไร สุนิตาบอกครูหน่อยคือคำสรรพนามคืออะไร คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย สรรพนามคืออะไรเอ่ยเอาเร็ว คำสรรพนามคืออะไร สุนิตาอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะ
คำสรรพนามคืออะไร คำสรรพนามคืออะไรคะ คำที่ใช้แทนผู้พูด นะคะใช้แทนผู้พูด ใช้กล่าวถึง จะเป็นตัวเราตัวเขาตัวคุณตัวเธอตัวคนอื่นนั่นแหละนะคะอย่างเช่นตัวเราเนี่ยตัวเรานี่เราก็จะแทนตัวเองว่ายังไงบ้างว่าคำอะไรบ้างอะ เราเนี่ยจะพูดแทนตัวเราว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าอะไร ตอบหน่อยช่วยตอบหน่อย
ฉัน
ฉัน ฉัน มีอะไรอีก แทนตัวเราเองแทนตัวเองค่ะ แทนตัวผู้พูด ฉัน ผู้ชายก็จะเป็น
ข้าพเจ้า
ผม
ข้าพเจ้า
ผู้ชายก็เป็นผมผู้หญิงก็เป็นฉันใช่ไหมหรือถ้า เรา ข้าพเจ้าก็จะใช้กับคำ ที่เราพูดเป็นคำราชาศัพท์หน่อยก็จะแทนตัวเองข้าพเจ้านี่แหละตัวฉัน ก็จะมีคำเดียนไอ้พวกนี้เป็นคำศัพท์เดียน ภาษาอังกฤษก็จะเป็น I ถูกไหมคะฉัน ทีนี้ มันก็จะถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งแทนผู้พูดก็จะมีกระผมดิฉัน ข้าพเจ้า ผมกระผม ส่วนตัวผู้ถูกกล่าวถึง ผู้ถูกกล่าวถึงก็คืออะไรเขา ท่าน เขาท่านคือบุคคลที่สามเรากำลังพูดกับบุคคลที่สองคือผู้ฟังส่วนผู้ฟังก็จะเป็นเธอ คุณท่าน สังเกตนะท่านเนี่ยอยู่ เป็นได้ทั้งสองเลยเป็นทั้งผู้ถูกกล่าวถึงเป็นได้ทั้ง ผู้ฟังได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำสรรพนามแทนบุคคลหรือบุรุษสรรพนามเนี่ยมันอันเดียวกันนะลูก บุรุษสรรพนามกับแทนบุคคลเนี่ยนี่เราจะได้ยินคำว่าบุรุษสรรพนามบุรุษสรรพนาม นะคะก็คือเป็นคำที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังและก็ผู้ถูกกล่าวถึง คำสรรพนาม คำสรรพนามก็จะถูกแบ่งออกเป็น5ประเภท ก็ได้แก่คำสรรพนามที่ชี้เฉพาะเลย ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปเลยหรือนิยมสรรพนามนี่เขาเชื่อ ทำไมมันคดโค้งจังเลย นิยมสรรพนามเป็นคำที่บอกลักษณะของการเจาะจง โน่นนี่จำไว้นะโน่นนี่นั่น โน่นนี่นั่น นะคะ อันนี้คือชี้จับเจาะจงโน่นอยู่นู่นไงเจาะจงอยู่นู่นไงก็มันอยู่นู่นอยู่นี่ไง อยู่นี่ค่ะ ทีนี้มาดูคำสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะไม่ชี้เฉพาะ ถ้าไม่ชี้เฉพาะก็คือจะมีอะอยู่ข้างหน้า ถ้าชี้ก็คืออะนิยม นิยมสรรพนามแต่ถ้า ไม่ชี้เฉพาะจะเป็นคำว่าอนิยมนะมีออะอยู่ข้างหน้าอนิยมสรรพนาม นะคะก็คือไม่เฉพาะเจาะจงใคร ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครใครอะไรนี่ คำยกตัวอย่างคำนะใคร ใครอ่ะใครทำอะไรอ่ะนะคือไม่เจาะจงว่าเป็นใคร ต่อไปคำสรรพนามถาม ปฤจฉา สรรพนาม นะอาจจะเอ๊ะไม่เคยได้ยินเลยคำนี้ ปฤจฉาสรรพนามเป็นคำสรรพนามที่เป็นการใช้คำถาม อะไรไหน ใคร นะคะอะไรไหนใครจะเป็นเกี่ยวกับการคำถาม ต่อไปสรรพนามในการแยกฝ่ายอันที่5อันสุดท้าย สรรพนามแยกฝ่ายวิภาคสรรพนาม ก็จะเป็นคำสรรพนามที่ใช้แยกคำนามออก อย่างเช่นคำว่ามีบ้างต่างกันนะคะมีต่างมีกันอยู่ในกลุ่มนี้นักเรียนจำพวกที่เขายกตัวอย่างให้ดีๆนักเรียนจะได้เจอในแบบฝึกหัด นะคะนักเรียนจะได้เจอในแบบฝึกหัด